有礼在前 ของขวัญแบบนี้มีแล้วจ้ะ 有礼在前 ของขวัญแบบนี้มีแล้วจ้ะ 瓦西里和女朋友一起上街。วาซิลีเดินเล่นไปพร้อมกับแฟนสาวของเขา 瓦西里和女朋友一起上街。วาซิลีเดินเล่นไปพร้อมกับแฟนสาวของเขา 来到一个商店门口，他对女友说。มาถึงที่ร้านกิฟต์ช็อปแห่งหนึ่ง เขาก็พูดกับแฟนสาวของเขาว่า 来到一个商店门口，他对女友说。มาถึงที่ร้านกิฟต์ช็อปแห่งหนึ่ง เขาก็พูดกับแฟนสาวของเขาว่า 亲爱的，你在这等着我，我去买一件你最喜欢的东西送给你。ที่รัก คุณรอผมอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ ผมจะไปซื้อของขวัญที่คุณแสนชอบให้กับคุณ 亲爱的，你在这等着我，我去买一件你最喜欢的东西送给你。ที่รัก คุณรอผมอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ ผมจะไปซื้อของขวัญที่คุณแสนชอบให้กับคุณ。
一会儿，他从商店走出来，手上捧着一个漂亮的大布娃娃。หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เดินออกมาจากร้านกิฟต์ช็อป ในมือถือตุ๊กตาทารกตัวใหญ่ 一会儿，他从商店走出来，手上捧着一个漂亮的大布娃娃。หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เดินออกมาจากร้านกิฟต์ช็อป ในมือถือตุ๊กตาทารกตัวใหญ่ 我不要这个，你不是早就送给我一个了吗？ฉันไม่ต้องการของขวัญแบบนี้เลย คุณให้ของขวัญแบบนี้มาเมื่อแปดเดือนที่แล้ว 我不要这个，你不是早就送给我一个了吗？ฉันไม่ต้องการของขวัญแบบนี้เลย คุณให้ของขวัญแบบนี้มาเมื่อแปดเดือนที่แล้ว 女友生气地撅起嘴，用手摸着腹部。แฟนสาวพูดด้วยอารมณ์โกรธ พร้อมกับกุมท้องที่แก่ใกล้จะคลอด 女友生气地撅起嘴，用手摸着腹部。แฟนสาวพูดด้วยอารมณ์โกรธ พร้อมกับกุมท้องที่แก่ใกล้จะคลอด ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ